และนี่ก็คือสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทย
มากันทั้ง เยอะแยะ ไม่เคยเห็นไงครับภูเขาอ่ะควาย ซ้ายขวามีเขาแค่เนี้ย สวิตเดี๋ยวร้อนไปหา เคยไปป่ะสวิตอ่ะ บอกสวิตสวิตร้อนอย่างนี้เหรอ
ตอนนี้นะครับเติ้ลก็อยู่ที่จังหวัดอุทัยธานีนะครับ อยู่ที่อำเภอลานสักตรงนี้ชื่อว่าบ้านบ้าน บ้านนาน้อยเหรอฟ้า
ทุ่งนางาม
อ๋อทุ่งนางาม
ป๊าป๊า
ตรงนี้นะครับก็คือ บ้านชายเขา นี่คือจุดแลนด์มาร์คของอุทัยธานีนะครับ
ขอโทรศัพท์หน่อย
เขาเลยตั้งชื่อว่าสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยนะครับดู นี่นะครับก็คือจุดที่ให้นักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสะพานเดิน
<laughs> ทำไม
ตรงนี้นะครับก็คือจุดที่นักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปนะครับ เดี๋ยวผมจะหมุนกล้องเป็น สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ตรงนี้นะครับสามารถถ่ายได้ทุกมุมเลยนะครับ แต่ต้องมาเช้าๆนะครับ เพราะว่า ถ้ามาสายภาพมันจะย้อนแสงครับ
และตอนนี้นะครับ ก็ถึงเวลาที่เด็กๆต้องเติมพลัง เจอแดดร้อนๆก็จะหิวอีกแล้วครับ ที่นี่เขาก็จะมี ซุ้มไว้ให้นั่งพักผ่อนนะครับ วันนี้ก็คนก็จะเยอะๆหน่อยครับ มีกาแฟสดขายนะครับ มานั่งกินกาแฟได้นี่นี่
โก
เรา อยู่ใกล้ๆลานสักนะครับ มาก็ครึ่งชั่วโมง แต่ถ้า ใครที่จะมาจากกรุงเทพเลยดั้งด้นมาตรงนี้ก็บอกเลยครับ อย่าให้เลยแปดโมง ให้ถึงตรงนี้ตั้งเจ็ดโมง นะครับ มาถ่ายรูปกินกาแฟแล้วก็ไปที่ท่องเที่ยวนะครับ
ก่อนนะ
เพราะว่าจริงๆตรงนี้ก็เป็นแค่แลนด์มาร์คไม่มีอะไรนะครับ
น้ำอ่ะ
โอเค ดูบรรยากาศภายในครับ ก็จะมี ลูกชิ้นทอดขาย มีไอติมบอล มีมะนาวดอง มะขามดอง อาหารตามสั่งนะครับ ข้าวผัด ข้าวผัดกะเพรา ข้าวไข่เจียว พวก ตำไทย ตำปู คอหมูย่าง มีคนละครึ่งให้ใช้ ก็เป็นกาแฟสดครับ มีเครื่องดื่มโซดา น้ำอัดลม นะครับ ให้บริการหลายท่านนะครับ ตรงนั้นเป็นจุด บริการห้องน้ำ นะครับ มีศาลา ให้พักผ่อนนะครับ โอ้ ตั๊กแตนเหรอ
นั่นรู้ด้วยนั่นสีเดียวกับหินเลยอ่ะ
ใช่ตั๊กแตนมันปรับตัวเนาะ ดูดิ
เมื่อกี้มันมาเกาะขาตกใจ
เดินด้วยไม่ยอมโดด
สวิตเซอร์แลนด์เมืองไทย
โอเคครับ และนี่นะครับก็คือสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยที่เขาได้กล่าวกันไว้นะครับ ผมก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ